ใจเย็นเลยล่วงดิล่วงดิล่วงดิปืนบนรถกลัวพอตัว
หมดนะปืนนะอย่าลงนะ
โอ้ย
บนรถแล้วก็รอลงหิ้วไง
พี่จอนด้วยพี่จอนไม่มีปืนพี่กิต
เราลงเอ้ยพี่บัสผมต้องไปส่งพี่ลงว่ะ
ไม่กูไม่ได้คุยแล้วตรงว่า
มันโซยแล้ว
ไม่ได้คุยแล้ว
โซยแล้วไอ้เหี้ยเอาเลยเอาเลยมันโซยแล้วเขาโซยแล้วเอาเลยเอาเลย
ยิงเลย
อะไรมันโซยแล้วเหรอ
แล้ว
เฮ้ยบอกมันดิใจเย็นใจเย็นบอกมันก่อนใจเย็น โหลโหลโหลใจเย็นเลย โหลใจเย็นครับใจเย็นครับโหลโหลบอกในบอกให้หน่อย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
น้องพี่เองใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นไอ้บัสไอ้บัสใจเย็นน้องบัส
เปลี่ยนไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ขอโทษ
เฮ้ยเนี่ยรถเอ้ยตรงแรมันตรงแรมันตัวรูดอะสองตัวเห็นป่ะ
อุลุดิอุลุอุลุอุลุไม่ใช่
ล่วงดิสัตว์ล่วงดิสัตว์ล่วงดิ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 สัตว์ล่วงดิสัตว์
ตกตัวนึงอ่ะมึงเอามันดีน่ะไอ้โง่ไอ้หัวโล้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไม่ต้องรีบลงนะเว้ยมึงยิงไปก่อนไม่ต้องรีบลงมึงยิงไปก่อนยิงรถด้วยอย่าลืม
ลงเยอะลงเยอะ
คนขับร่วงคนขับร่วง
มึงอย่าเพิ่งรีบลงไอ้เหี้ย
ล่วงดิสัตว์ล่วงดิสัตว์เฮ้ยเฮ้ยล่วงดิสัตว์ปืนบนรถกลัวพอตัวไอ้เด็กเหี้ยปืนบนรถกลัวพอตัวไอ้สัตว์จำไว้จำไว้เหี้ยจำไว้ปืนบนรถกูพอตัวไอ้สัตว์ปืนบนรถกูพอตัวไอ้สัตว์ปืนบนรถกูพอตัวไอ้เหี้ยปืนบนรถกูพอตัวไอ้น้องปืนบนรถกูพอตัวไอ้น้อง เบิร์รถใหม่ก่อน
กูดึงให้กูดึงให้เรียงให้จอหน่อยเรียงให้จอหน่อย
เคนขึ้นมาพี่เคน
ตรงใต้สะพานสายยา
พี่เคนขึ้นมาข้างหลังพี่เคนลงมา
แลมโบนี่กูนี่กูเห็นเพื่อนชนแต่กูเลยเพื่อนใจเย็น
อยู่สีเขียวนะคันเขียวตายลงไปชุบคนหนึ่งดีเพื่อนตาย
กดเยอะลงเยอะในแรงลงเยอะในแรงกดอยู่
เอาลงมาอีกมึงอย่าเพิ่งลงเยอะนะเว้ยอย่าเพิ่งลงเยอะ
หน้าแตกเพื่อนตายนะเพื่อน
ใต้สะพานมาเอ้ยใต้สะพานมาใต้สะพานดิมาใต้สะพาน
มาเล่นใต้พานเองจอหน่อย
ใต้พานใต้พานใต้พานลูกสองตัว
ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายผมมาเลยซ้าย
ตรงพุ่มไม้เนี่ย
เฮ้ย
กูโดนอะไรวะดิ
มีตัวหลุดมีตัวหลุด
โอ้โอ้ เฮ้ยกูโดนพาสอนอมาช่วยหน่อยได้ปะมาแวบแวบแวบมาช่วยหน่อยพาสอนอมาแวบแวบมาช่วยหน่อย
มันมีสองคน
แวบแวบมาช่วยหน่อยพาสอนอสองคนสองคนสองคน สอนอไม่สอนอไม่สอนอไม่
สอนอไม่สอนอไม่
ตลอมาช่วยแล้วตลอมาช่วยแล้วตลอมาช่วยแล้ว เฮ้ยตลอผมจะออกจะยิงผมทำไม เฮ้ยตลอผมจะออกเฮ้ย
ครับจะยิง
ผมโดน
เขายิงเนี่ยตำรวจปล่อยผมที่เขายิงเนี่ย
เฮ้ยตลอฝั่งผมโดนเฮ้ยเห็นไหมเนี่ย ผมโดน
ผมไม่มีปืน
เอ้า
ผมโดนยิงครับนี่
เอ้า จับผมเรื่อง
มีปืนผมไม่ได้ยิง
ผมโดนยิง ฮะ ไม่จับผมเรื่องอะไรครับ
รถชนกัน
ไม่แต่ผมไม่ได้ยิง
ไม่ผมขอถามหน่อยผมเป็นคนโดนผมเป็นคนโดน
ผมก่อนเล่นไปยิงผมก่อนครับตำรวจ
ครับผมไม่มีปืนครับดูเลย
ผมพารถอยู่นะตอนนั้นผมพารถอยู่นะถามแก๊งหญิงที่เขาเพิ่งเบิกรถก็ได้นะ
ได้เลยพี่ชายอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่คือผมโดนยิง ผมจะออกไง แล้วตอน
พี่ว่าในพื้นที่สอนอครับ
ก็คือผมไม่เกี่ยวครับผมโดนผมเป็นคนโดนอ่ะคือผมไม่ได้ทะเลาะผมโดนทำร้ายร่างกาย คือผมยังงงอยู่เลยว่าผมโดนได้ไงตอนเนี้ย
ใช่ครับทะเลาะวิวาทครับผมทะเลาะวิวาท
เห็นไหมครับอ่ะ
ประกันหมดแล้วตำรวจประกันหมดแล้วรีบจับเลยครับ
เฮ้ยตำรวจตรวจของตัวนะครับ
โอ้ยเหี้ย ไม่อันนี้คือผมก็โดนเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมโดนเรื่องอะไรครับ
ทะเลาะวิวาทเลยครับ
แล้วผมไปทะเลาะอะไร
ก็พี่ชายอยู่ในกลุ่มตรงนั้นน่ะ
ผมไม่ได้ยิงไง
ไม่ได้ยิงแต่อยู่ในกลุ่มตรงนั้นไงเพื่อนพี่ชายก็โดน
โอ้ยไอ้เหี้ยหลุดจัดไอ้สัตว์
ถูกไหมคะ เพราะเพื่อนพี่ชายก็ยิงกันอยู่ตรงนั้น
ผมไม่ได้ยิงเพื่อนผมก็ไม่ได้ยิงเพื่อนผมจะยิงไงเพื่อนผมไม่มีปืนเพื่อนผมจะยิงไงอ่ะผมขอถามหน่อย แล้วตอนเปิดวงเคอร์ฟิวผมจะออกไงในเมื่อผมโดนยิงถูกไหม
เคิล
73 21 200,000นะ201,000
พี่เสียงมันกระตุกไปหมดเลยอะผมได้ยินเสียง
ไม่พี่บัสอย่าเพิ่งยอมดิอย่าเพิ่งยอมดิ
ผมก็ได้ยินกระตุกอ่ะพี่ชาย
ไม่ได้ยอมน้องเขาบอก
เออ คือผมจะออกผมจะออกวงยังไงในเมื่อผมโดนยิงกดอะผมขอถามหน่อย
แล้วเขาไม่ได้ยิงนะตำรวจยิง
ก็คนตีกันอยู่
ผมไม่ได้ตีคือผมไม่ได้ตีอะไรเลย
ไม่ได้ตีเลย
เราไม่ได้ตีกันเลยครับคุณตำรวจ
ผมมาโดนยิงแล้วผมก็โดนซ้ำตอนเราก็น่าจะเห็นนะ
ตอนเราคนแรกเข้ามายังก็เห็นไว้ว่าผมโดนตีอยู่อ่ะ
คือรถผมมาอะรถผมมาตอนแรกมันพังคันสีชมพูผมเลยจะมาพาว R35 ทีนี้ผมโดนยิง
คุยยาวเรื่องนี้คุยยาวเลยนะ เอาคู่กรณีอยู่นี่ก่อนนะคุยกันก่อนนะงั้นเนี่ย ผมไม่ได้เปิดครับ ไม่ได้เปิดครับคุณตลอถ้าคุณตลอยืนอยู่หน้าสนจริงคุณตลอจะเห็นทุกอย่าง
ผมไม่ได้ควักผมจะไปสวนตอนไหนครับผมขอถามหน่อยในเมื่อผมโดนยิงกดอะ แล้วผมไม่ได้โดนฝั่งกดด้วยทีหลังอะผมโดนตลอยิงด้วยทั้งที่ผมก็บอกอยู่แล้วว่าผมจะออกยิงผมทำไมผมบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นถูกไหม
เลย
ตำรวจพูดไปจบแค่นั้นดูหลักฐานแล้วเรียบร้อย
ยังไง
จัดการเลยครับตำรวจ ผมค่อนข้างเร่งด่วนอยู่ครับ
ลองชั่งน้ำหนักดูครับ เพราะว่าถ้าผมโดนผมก็รู้สึกไม่แฟร์ผมก็ไม่ได้ทำอะไรอะเด็กอะ
โอเคครับ
ตำรวจขอบคุณครับสำหรับความเป็นธรรมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เลิฟตำรวจก็ตรงนี้แหละจุกมั่ว
เรียบร้อยครับขอโทษนะ
ว่าจุกมั่ว
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เออไอ้เหี้ย ฮัลโหล มีรถปะรถผมพาไม่ได้
ไม่เผาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนใบ
เอ้า
เนี่ยมาลงหยิบหน่อยได้ป่ะ เพื่อนตายอยู่หน้าแลนอ่ะหยิบหน่อยได้ป่ะมันอยู่แต่มือมันอ่ะ
มึงก็ค่อยไป
สามสี่คนมึงรีบไปเอาเพื่อนเลยนะ
น่ะ อ้าว อ้าว เฮ้ยกูโดนเนี่ยหน้าสอนอนเนี่ยมันยิงกูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูพารถพี่บัสพี่ไปไหนวะ
ไปรับได้ป่ะเดี๋ยวผมไปรับได้ป่ะ
เห็นรถเป็นออดี้สีดำนี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลุดแล้วใช่ป่ะ
หลุดละหลุดละ
มาขับมาขับ
ไหนโดนไหนโดนไหน
หน้าตึก24ไอ้ดิขึ้นรถ
ไอวีขึ้น
มาละ
ไอ้ตึก24มันล้มกับกูเพื่อน คนเฟสของคนละเม็ด
หาเพื่อนดิ
24มายิงพี่หน่อยตึก24ยิงพี่หน่อย หน้าตึก24ตรงตึกปูน
กระตุกว่ะ โอ้ยกระตุกว่ะ
ไม่โหลด
ไอ้เหี้ยแมปไม่โหลดไอ้สัตว์
เฮ้ยหน้าแลนเพื่อนโดนกดทำไมไม่เข้ามาเล่นหน้าแลน
นี่เปลี่ยนมาได้เลยเพื่อนหายเยอะจัดเลย
หน้าแลนเพื่อนโดนกดนะเว้ยปืนมันล้มเต็มเลยมึงมาหน่อยดี
เจ๊กูล้มตรงกลาง ลงไฟเลยอ่ะเราไม่มีใครไฟเลยอ่ะ
หน้าแลน
ไม่ได้คนแม่งเยอะไอ้เหี้ยเพื่อนไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เดี๋ยวยิงให้ลงไฟเลย
มามึงลงอีกมึงลงอีกคนที่ไม่มีปืนมึงลงหน่อยพี่บัสลงเลยพี่บัสนี่
มาเล่นหน้าแลนให้หมดเลยงั้นลงมาเล่นหน้าแลน
อย่าลงหมดอย่าลงหมดเฮ้ยอย่าลง
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยหน้าแลนยิงให้หน่อย
ไอ้เหี้ยอย่าลงหมดอย่าลงหมดนะปืนนะอย่าลงนะ
ตลกโดนสามเขียวปืนกูพังปืนกูจะพัง
โอ้ยไอ้เหี้ย
หน้าไอ้หน้าแลนยิงหน้าแลนหน่อย
ยิงหน้ายิงหน้าแลนยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เพื่อนโดนซ้ำโหล
ยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ย
ให้หมดหน้าแลนอ่ะ
ตึก24ตึก24แก้ได้ตึก24
หน้าแลนมึงยิงไว้หน้าแลนมึงยิงไว้กูซ้ำมันไปเรื่อย
เอ้ามึงเก็บรถเพื่อ พี่บัสเบิกรถก่อนกูจะเล่นปืนบนรถ พี่บัสมึงมาเบิกรถก่อนกูจะเล่นปืนบนรถพี่บัส
ๆเพื่อนตายอยู่หน้าแลนเนี่ยลงไปดิลงไปเล่นกันหน่อยดิ
โอ้โดนกดไอ้เหี้ยเอ้ย
วอ17ไอ้เหี้ยมันเล่นมันอยู่บนรถ5 คนเองเมื่อกี้
หน่อยไปหน่อยไป
เฮ้ยในแลนในแลน
กระจอก
โอ้
ตายตายปืนตาย ผมได้ปืน มันตายหนึ่งนะ
ขึ้นพอได้นะขึ้นพอได้นะพอได้
เอาผัดเอาผัดเอาผัดหัวยอ
ตัวโง่เลย
ฉันเลยขอพูดทำครัวขยะ เพื่อเล่นเหรอขยะ
เดี๋ยวตบเกียนแตกแน่หรอก
เนี่ย
ไม่มันเซตไว้หมดแล้วไอ้เหี้ยให้ผมทำยังไงกันนะครับ มันเซตไว้หมดแล้วไอ้เหี้ย คุยว่าจะจู่โจมระยะประชิดไอ้เหี้ยเอ้ยเซตไว้หมดเลย
เอา35มันวะไม่อยาก
รวมไหนพี่รวมไหนพี่หลุย รวมแลนมันปะ รวมแลนมันปะพี่
ใคร
มันนะหัวใจ
ใครยิงบนรถวะ แต่ในเกมผมหล่อนะครับทรงผมยาวด้วย ในเกมผมไม่ได้เกรียนนะครับ ผมบอกก่อนในเกมผมไม่เกรียนนะ ในเกมผมแบบว่ามีทรงนะ
รวมแลนมันปะรวมแลนมันปะ แลนมันปะพี่ กำลังไปกำลังไปกำลังไป
วนอยู่อะ
อย่างกากเลยเฮีย
ถ้าแผนอุ้มมึงโดนไอสัตว์กูบอกมึงไปแล้วมึงไม่เจียมมึงกล้าหัวมึงวะไอ้เหี้ยจูดี้ไอ้เหี้ยควายฟอร์มไอ้เหี้ยฟอร์มมาพูดว่าโลโก้เหมือนรองเท้าสัตว์สภาพหน้ามึงเหมือนรองเท้ากูอยากเตะหน้ามึงไอ้เหี้ย
เปลี่ยนบ้างเหมือนสาบไอ้สัตว์เปลี่ยนบ้างไอ้เหี้ยทุเรศไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไอ้ควายเหี้ยเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไอ้รอประเพณีไล่แขกไอ้เหี้ยชอบเล่นไล่แขกที่ควายไอ้เหี้ยมึงนี่มันโง่
เหี้ย
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยแพ้แล้วเสียไม่เปลี่ยนไอ้สัตว์
สมเพศชีวิตมึงชิบหายมึงรู้ตัวป่ะไอ้เหี้ยควายเหี้ยเหี้ยโง่มึงนี่มันโง่จริงนะไอ้เหี้ยควายกูเคยบอกแล้วว่าแผนอุ้มมึงไม่ไหวไอ้เหี้ยควาย
มีทุกอย่างอะยกเว้นยางอายไอ้เหี้ยพวกมึงไอ้สัตว์เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์
มึงยังไม่ไหว
แก๊งมึงอะโคตรหน้าด้านไหนเหี้ยโมโตมาไอ้ควายเด็กเหี้ยไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยเหี้ยโคตรหน้าด้านไหนเหี้ยไอ้ควายเอ็มดี
ควายมีแต่ฟอร์มไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์สมเพศไอ้ควายแก๊งมึงไอ้สัตว์
โคตรน่าได้เลย
ไอ้เหี้ยคิดว่าเท่เหรอไอ้สัตว์
เหี้ยควาย
ควายก็ไม่เปลี่ยนไอ้โง่
กูบอกไปแล้วไงเหี้ยว่าแผดอุ้มมึงไม่ไหว
ปัญญาขึ้นตัวเอง
ไอ้ควายแผ่นอุ้มมาไม่ทางไหวหลอยไอ้ไอ้เหี้ยวัดป่ะวัดป่ะวัดแผ่นอุ้มป่ะไอ้กระจอกวัดป่ะวัด
เก่งจริงอุ้มเลยเปล่าเก่งจริงอุ้มเลยเปล่าไอ้สัตว์เปล่าไอ้ควายไฟตรงยังโดนอยู่เลยโง่
หมอกินผมเจอทนายบัตรหน่อยไอ้ควายเด็กเหี้ย
ไฟตรงยังโดนอยู่เลยเหี้ยควายเอ้ยมึงไม่เจ็บกลางห่วงวะเหี้ยควายเหี้ยเสนอหน้าเหี้ยกูไม่รู้หรอกว่ามึง
ตีพวกกูเหมือนเดิม
ไอ้แกมือแม่งจอมปลอมไม่เข้าไปใส่หน้ากากหากันหน่อยควายเหี้ยมันจะไม่รู้ไม่พูดหรอกคืออะไร
แบบไหนจะแบบไหนจะแบบไหนก็ใต้ตีนพวกกูไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ย
เตรียมตัวมาซะดีเหี้ยควายโดนกูซะก่อนไอ้เหี้ยควายเอ้ยหาไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หาเกิน
ไปสภาดิเอามันไปสภาดิเอามันไปสภาดิ
จอไอ้เหี้ย เอ็มดีควายมาปัญญาอ่อนเหี้ยปวดมันเล่นร้านแรกอยู่นั่นแหละ
ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ได้น้องจัด
มาขึ้นมาผ่านมาคนหนึ่งมา
นิวขึ้นมานิว
อย่างแรกที่แก๊งมึงต้องทำนะครับเปลี่ยนสีนะครับไม่ใช่หน้าด้านใช้สีดำต่อเพราะว่าแพ้เขานะครับไอ้ควาย
อย่างควายเลยโง่
อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองเวลามึงแพ้ครับมึงควรไปซ้อมครับแต่กูลืมไปเมื่อวานมึงก็ซ้อมแพ้ครับไอ้โง่
ไปยังกากไอ้ควาย
คือพี่จะบอกว่าไม่มีอะไรดีเลยเหรอพี่ไฟ
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า